สวัสดีนะคะทุกท่าน และตอนนี้เวลานี้ก็เป็นเวลาที่ พี่เอกกี้เลิกงานมาแล้วนะคะ หนูก็ เตรียมอุปกรณ์ พร้อมที่จะไปหาต้นดอกไม้แล้วนะคะ เพื่อไปทำการปลูกเพาะชำนะคะ จะไปเอาต้นดอกไม้อะไรนั้นเดี๋ยว ตามไปรับชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงตรงจุดจุดนี้แล้วนะคะ <laughs> โอ้ยมะม่วงหล่น <laughs> พี่ตันพี่ตันติด ลงไม่ได้ติด เออติด เออมามาตรงที่แบบมันนี่นะลูกถอยมาก็ได้ดินมันนิ่มตรงนั้นนะ มาอีกออกมาอีกไม่งั้นล้มนะ เห็นบ่เห็นบ่ ไปไว้ตรงข้างในนู่นเลย เออ ไม่รู้อะ ใช่ มะม่วงหล่นเยอะเลยอีกาก็มากินตรงนี้ สวัสดีครับย่างเด็กๆ เอ้า ครับ ไปไปตรงต้นนู้นเลยต้นอะไรนะ ต้นดอกเอ่อต้นดอกจาน นั่นแหละคือเป้าหมายที่มาเอาวันนี้ บรรยากาศนะคะตรงนี้ อืม อะ นกอะไรแวดแวดแวด อืม นกกระจอก อืม
มันนกอะไร มันมีสองรัง เรียกว่ารังนกอะไรฮะ
นี่เห็นไหมพี่บุ นี่ต้นต้นนี้นี่
อืม
ต้นนี้
นู่นน่ะมันมันรังนกอะไร
ต้นนั้น
อุ้ยรังอะไรอ่ะ
ไหนจัน นี่ ฮะ ใช่ เดี๋ยวแม่ขอ
มีสอง
ขอขุดเอา
มีสาม
แคบ
แม่มันมีอยู่สามรัง รังนก
อืม
มันรังนกอะไร มีอยู่สามรัง
ไหน
มีสามรังหนูนับดูแล้ว
ไหน
มันมีสามรัง เขาเรียกว่านกอะไรฮะ
โน่นเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่ หนูเห็นอยู่สามรังมันรังอะไรฮะ
อ๋อ นกกระจอก
มันไม่ใช่
<laughs> โอ้ย ตาหน้าอกแม่เจ็บ เอาดอกหญ้ามาทิ่มหลังกัน
มันรังอะไรฮะ แม่เอาไหมเดี๋ยวปีนขึ้นไปเอาให้
ไม่เอา มันลื่น ต้นไม้เปียกน้ำฝนเมื่อกี้นี่
มันไม่ลื่น
อ่ะ แม่จะเอาต้นดอกแล้ว มา มันมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวไป
อ่า
นี่อีก
มันรังอะไรอ่ะมีอยู่สามรัง
มาดูค่ะทุกท่าน นี่ หมากของมันที่ร่วงลงมาเนี่ย ไอเป็นพวกเนี้ย ที่เป็นหมากเนี่ย นี่ไง เป็นต้นของมันต้นดอกจาน นี่ เอาต้นนี้เลย ราก จะขุดถึงรากเขาไหมเนี่ย โอ้ย มันคือ แล้ว มันจะเอ็นให้ไหมเนาะ มาเอา อาจารย์นี้ นี่ ได้แล้วหนึ่งต้นนะคะ แล้วต้นต่อไป ต้นนี้ โอ้ โอ้โอ้ จับจันไม่พัน เออมีรากอยู่ได้ได้ได้ ต้นต่อไป ต้นนี้ โอ้ โอ้โห มาทั้งแถบเลย ไป ต้นนี้ นี่นี่นี่ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะทิ่มใส่เรา อยู่ไหนล่ะ อ๋อเจอละ นี่ เอาเยอะๆเท่าที่จะเยอะได้เห็นตรงไหนเอาหมด ตรงนี้ด้วยตรงนี้ มา เออ ปวดหลัง มาแล้วนะคะขุดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อ ได้มาแบบเนี้ย <laughs> หนูขุดได้มาแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรไหม มันจะติดให้หนูไหม แต่มันมีรากนะ แล้วอันนี้มันต้นอะไรอ่ะ ทำไมเป็นเป็นแบบเนี้ย คนละพันธุ์กันเนาะไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่ก็เอาไป แล้วก็อันนี้ก็ นี่ มีมีแบบนี้ด้วย นี่ โอเค เราได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ ทางนี้ก็ เห็นไหมคะทุกท่านมันร่วงเมื่อกี้ตอนที่ฝนตก พี่ตันพี่ตันอย่าเหยียบลูกหวานข้าวแล้วเร็วๆรีบขึ้นมา
เมื่อกี้น้ำเข้าปาก
เออนู่น เก็บมะม่วงที่ร่วงเมื่อกี้ พี่บุ๊กเก็บใส่ถุงให้แม่หน่อยเอาที่พี่ตันโยนขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะ อืมเดี๋ยวไปล้างแล้วก็ไปปอกกินใส่ข้าวกันเฮา
ให้ถุง
นี่ไง เก็บใส่ถุงแล้วลูกเอา โอ้ย ยุงเริ่มมาแล้วเร็วๆนะลูก
อร่อยแบบไหนเลือกเอาเลยจ้า
อืม เออเอาตรงที่มันเหมือนหล่นใหม่นะลูกที่จุกมันเป็นยางใหม่ๆเขียวๆอ่ะ เออ
เขียวๆอ๋อนี่ไง ก็ลงที
ตัวที่อือคือมันโดนนกเจาะแล้วก็มันก็เน่าแล้วด้วย เออนั่นแหละที่พี่ตันยกมานะ
นู่นแหละเจาะเมื่อวาน
แล้วก็ นี่ยังมีอยู่นะคะนี่สุก แก่หมดแล้วแล้วมันจะสุกมันจะร่วงหมดแล้วนะคะ
เฮ้ย นี่อะไรนะ เว้ยมะม่วงเน่า
เออ
หมดแล้ว
มีเยอะแยะเลยค่ะมองดูดีๆลูกเอาตัวที่ดีๆนะ ตอนนี้ กินไม่ทันจนหนอนเจาะแล้ว
แล้ว
อืม
นั่น
อ่ะ ไปกันเฮา
ไปกลับบ้าน
อืม ไป
แปง
ตรงรถพี่บูมีไหมพี่บูลองหาที่ตัวที่หล่นใหม่นะ ตรงรถทางนู้นนะหาเนี่ย กินไม่ทันก็จะไปกวนต่อ ถ้าไปกวนก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งตรงโซนนี้ อ่า ตรงไหนนั่นแล้วก็ปาดทิ้ง ตรงส่วนดีๆแล้วก็ปาด ทำกวนต่อ เดี๋ยวก็มาเก็บอีกทีนะคะ ไม่หมดเลย ไม่ทันนะคะ ไม่ทันฝน หนึ่งคือ ถ้าเราตากไม่ทันก็จะไปทำเป็นแยมเนาะ กวนๆให้มันแห้งเนาะ ใส่กระปุกไว้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ได้มาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย ครับ พี่ต้าน ครับ